สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับใหม่เพชรยนต์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใหม่อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งกันเลย วันนี้เรามาอยู่กันที่รถเก๋งกันบ้างนะคะ วันนี้ รถเก๋งมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ เก๋งเล็ก เก๋งกลาง ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทนะคะ ที่สำคัญเรามีโปรโมชั่นรถโดนใจนะคะ เป็นดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดห้าเก้า นะคะ วันนี้เดี๋ยวใหม่เอารถเก๋งรวมๆมาให้ดูนะ หากพี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เรามีรถสไลด์จัดส่งให้นะคะ มีบริการรถสไลด์จัดส่งให้นะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้พี่ๆด้วยนะคะ หากพี่ๆคนไหนสนใจอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปนะคะ ของเรามีหลายรุ่นหลายยี่ห้อให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน บาทเองนะคะ พี่ๆ เดี๋ยวใหม่ให้ดูรวมๆก่อนนะ แล้วพี่ๆสนใจคันไหนถูกใจคันไหนอยากเจาะลึกรายละเอียด พี่ๆแจ้งใหม่มาได้เลยนะคะ มาคันแรกเลยค่ะตัวนี้นะคะ เป็น โตโยต้า ยาริสเลยนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบสี่ สีสวยๆแบบนี้เลย ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็น โตโยต้า ยาริส หนึ่งจุดสอง อี เลยค่ะ ตัวนี้เลขไมล์อยู่ที่ เก้าหมื่น เท่านั้นนะคะ ขับน้อยใช้น้อยนะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพัน บาท สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คันแรกเลยนะคะ รถเราไม่มีตำหนิเยอะนะคะ ตำหนิอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะ เพราะมันเป็นรถมือสองนะพี่ๆ แต่รถเรารับประกันโครงสร้างนะ ไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักอย่างแน่นอน ใหม่ให้ดูรอบๆตัวคันอย่างตัวนี้นะคะ เป็นมิตซูบิชินะคะ ตัวนี้ ราคา สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตัวนี้เลขไมล์น้อยมากๆนะคะ เดี๋ยวใหม่ดูให้นะ เลขไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ ดูนะ อันนี้เป็นเครื่องเบนซิน ปี สองพันยี่สิบ เลยนะคะ ตัวนี้นะ ไม่ดูเลขไมล์ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง สีขาวสวยๆแบบนี้เลย มิตซูบิชินะคะ คันนี้ใหม่ให้ดูรวมๆนะ หรือจะเป็น โตโยต้า วีออส สวยๆ คันนี้เลยนะคะ คันนี้ วีออส หนึ่งจุดห้า อี อันนี้ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะ สีขาวราคา สองแสน กลางๆ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ได้สีขาวสวยๆแบบนี้เลย เป็นล้อแม็กด้วยนะคะ ดูค่ะ เรามีให้เลือกมากมายเลย หรือจะเป็น Honda Honda เราก็มีนะคะ ตัวนี้จะเป็น Honda City เลยนะคะ ราคา สี่แสน สามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์น้อยมากๆเลยค่ะ อันนี้ยินดีนำเสนอเลยเลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทเอง ได้ปี สองพันสิบแปด กันเลยนะคะ มาค่ะ ต่อค่ะ Toyota Vios นะคะ คันนี้ สามเจ็ดเก้า สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้สวยๆ สีดำ ดูล้อแม็กสวยๆ แบบนี้เลย ปีนี้ได้ปี สองพันสิบเจ็ด ไม่ไม่ถึงแสนเช่นกันค่ะ เลขไมล์ เก้าหมื่น นะคะ ตัวนี้ ผ่อนเริ่มต้นที่ หกถึงเจ็ดพัน บาทนะคะ สวยๆ แบบนี้นะคะ ทรงสวยๆ แบบนี้เลย อ่ะพี่ๆ คนไหนสนใจ เราแผนให้ดูรอบๆนะคะ เรามีทุกรถเลย รถเก๋ง รถครอบครัว รถกระบะ รถตู้เราก็มีให้นะคะ ออกง่ายนะคะ อนุมัติไวเรา รถเราประวัติศูนย์ทุกคันค่ะพี่ๆ พี่ๆ สามารถเอารถไปเช็คประวัติที่ศูนย์บริการทั่วประเทศทุกสาขาได้เลยนะคะ รถเราส่วนมากจะเป็นรถปลดระวางนะคะ พี่ๆ รถหน่วยงานราชการ รถประมูลมาไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำหรือชนหนักอย่างแน่นอนค่ะ หรือว่าจะเป็น Toyota Corolla Altis นะคะ ตัวนี้เราก็มีนะคะ สวยๆ สีขาวแบบนี้เลยอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบแปด ไม่ หนึ่งแสนแปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ คันนี้ผ่อนอยู่ แปดถึงเก้าพัน บาทเองนะคะ พี่ๆ สีขาวสวยๆ ตัวนี้ก็มีค่ะ เป็น Honda นะคะ ตัวนี้ Honda นี่สวยทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Honda Civic นะ Civic ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ตัวนี้ราคานะคะ หกแสนเก้าหมื่น ขออภัยค่ะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองคันนี้นะคะ คันนี้ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท หากพี่ๆคนไหนสนใจรีบมาจับจองนะคะ สำหรับ Honda Honda Civic เรามีไม่เยอะนะคะ รีบเข้ามาแล้วก็น้องก็รีบออกไปเลยค่ะ พี่ๆขายดีมากๆเลย เป็นตัวยอดนิยมนะคะ มาอีกแล้วค่ะ อันติสนะคะ Toyota Altis ตัวนี้ปี สิบแปดจุดสิบเก้า นะคะ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ บึกถึกทนต้องนึกถึงอันติสนะคะ คันนี้ไม่หกหมื่นค่ะพี่ๆ ไม่หกหมื่นกันเลย ได้รถปีใหม่ด้วยปี สิบแปดจุดสิบเก้า ห้าเจ็ดเก้า นะคะ คันนี้สวยๆ ผ่อนสบายๆ มีรถไว้ใช้งานนะคะ อันนี้คร่าวๆใหม่เอามาให้คร่าวๆให้พี่ดูนะคะ ใหม่ให้ดูบรรยากาศในบริษัทนะคะ อันนี้รถเรามีมากมายจริงๆค่ะพี่ๆ พี่ๆคนไหนสนใจติดต่อใหม่มาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หก ห้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ นะคะ เอารถมาเทิร์นก็ได้นะคะ เรารับเทิร์นนะคะ เรารับประกันโครงสร้างรับประกันเครื่องยนต์ เครื่องเกียร์นะคะ พี่ๆเอาไปขับ สามสิบ วันมีปัญหากลับมาหาใหม่ได้เลย ถ้ามีปัญหานะคะที่สำคัญเรามี บริการฉุกเฉินฟรี หนึ่ง ปีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถดับ รถเสียน้ำมันหมดยางแตก หรือว่าลืมกุญแจไว้ในรถ เรามีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ หากพี่ๆคนไหนอยากออกรถอยากมีรถขับไว้ใช้นะคะ พี่ๆติดต่อใหม่มาเลยนะคะ ถ้าอยากมาดูรถอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ บริษัทเพชรยนต์เรามีนะคะ มีรถตอบโจทย์ให้พี่ๆได้ ดูกันหลายๆอย่างหลายๆคัน หรือพี่ๆคนไหนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกมา อยากดูคันไหนรุ่นไหนยี่ห้อไหนปีไหน โทรมานะคะ ระบุรายละเอียดมาเดี๋ยวใหม่รีวิวเจาะลึกให้ค่ะ เดี๋ยวใหม่ส่งส่วนตัวไปให้ก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใหม่ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ใหม่ด้วยนะ เดี๋ยว คลิปต่อๆไปใหม่มารีวิวเจาะลึกให้ดูนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีนะคะ